เดี๋ยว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 
ดู
เดี๋ยว
เสร็จยัง
ยัง
ใกล้เสร็จแล้วค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะ
ใกล้ยังใกล้ยัง
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วกูเนี่ยใกล้จะตายแล้วโอ๊ย
เออ work อะ work เอ้ยหน้าเล็ก
work ไหม work ไหม
ลดลงไหมอ่ะ
หน้าเล็กมาก
ถ้าไม่ลงเอาใหม่ปะ
เดี๋ยวหยุด มันลำบากไปไหมเนี่ย ลำบากเกิน
เฮ้ยแต่มันได้ผลนะ
โอ๊ยมี
ดูดิหน้าเรียวเลยอ่ะ
มีง่ายกว่านี้
เออ
มีง่ายกว่าเครื่องซักผ้า
อะไร
รอบ นี่มาก่อนนะ
อ่ะขยับไปก่อนขยับไปก่อน ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อะไรอะไรดีกว่านี้
นี่เลยนี่เลยฮะบอกเลยดิเมโซเอสเทติกดูปากอะไรอย่างทีนะคะเมโซเอสเทติกนี่
เออ
เน้นย้ำมันเป็นเมโซสลายไขมันค่ะเจ้
ยังไงขายของตลอด
ไม่ได้ขายของแต่พูดจริงเครื่องซักผ้าหน้าที่มันคือซักผ้าใช่ป่ะ
อืม
แต่อันนี้หน้าที่มันคือสลายไขมันโอ้โหนมเนี่ย
อ่ะขยับไปเครื่องซักผ้าทำงาน
เดี๋ยวก่อนบอกกันนะว่า
มาทำงาน
บอกกันนะว่าอันเนี้ยง่ายมาก ง่ายกว่าไหมแค่มีเมโซเอสเทติกเครื่องซักผ้ามันทำงานไปให้มันซักผ้าไป แต่เมโซช่วยคุณได้ในการสลายไขมัน จบนะคำถามต่อไป มีใครอยากได้บ้าง
วุ่นวายตายแล้ว คือแบบว่ารีบไปฉีดเมโซดีกว่า